สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ที่เข้ามารับชม นะครับช่อง นะครับ YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณสูตร นะครับสูตรหลักสิบนะครับ อันนี้หลักหน่วยมันหลุดนะหลักสิบมาที่เลขสี่ครับงวดที่ผ่านมาคือก็คือสูตรหลักสิบผมเอา เฉพาะสูตรหลักสิบนะครับก็คือสูตรนี้ นะครับ อันนี้เป็นสูตรหลักหน่วย นะครับสูตรหลักหน่วยนี่พักไว้ก่อนนะสมาชิกนะเพราะว่ามันหลุดงวดที่ผ่านมามันไม่มีเลขหนึ่งนะเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมฮะ ก็ พักไว้ก่อนเพราะว่ามันหลุดเดี๋ยวดูอีกสักงวดหนึ่งถ้ามันเข้าต่อเดี๋ยวค่อยมาทำต่อให้เอาเฉพาะหลักสิบฮะมาที่นี่สูตรหลักสิบ ผมไปเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้นี่ก็คือสูตรหลักสิบ นะเป็นสูตรเก่า นะครับ นี่ฮะก็คือสูตรนี้นะสูตรเดียวกันนะครับผมมาเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้เฉพาะคลิปนี้เอาเฉพาะหลักสิบไปก่อนนะครับเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวมันจะสับสนกัน คลิปวันนี้เป็นสูตรหลักสิบมาเทียบชนกันสองสูตรแล้วก็สูตรหลักสิบสูตรนี้อีก สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะที่ผมให้ดูแบบนี้อันนี้ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันแต่ไม่ใช่สูตรเก่า จากช่องนี้เป็นสูตรเก่าที่สมาชิกหรืออาจารย์หลายๆท่าน ทำ นะทำไว้ดูนะครับก็มันจะมานะครับ เป็นสูตรเก่าของช่องใหญ่ผมพูดง่ายๆสำหรับสูตรนี้นะครับสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้สิบบน ก็คือของช่องนี้แหละนะ เทียบชนกันให้สองสูตรนะครับสูตรเดินดีเลยทีเดียวสิบบนนะครับแล้วก็มาต่อท้ายกับสูตรเก่าอีก สักสูตรหนึ่งเป็นสูตรสิบบนงวดที่ผ่านมานะครับกระดกไปที่ หลักร้อยฮะเลขศูนย์เดี๋ยวมาทำต่อให้นะครับ ทั้งหมดสามสูตรฮะในคลิปนี้เป็นสูตรเก่า ทั้งหมดนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย นะครับอ่ะมาดูสิบบน นับเทียบชนสูตรเก่าแบบสองตัวนะครับ อ่ะงวดแรกสูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์ หนึ่งสูตรที่สองได้เก้าศูนย์อ่ะช่วงกันที่เก้ากับศูนย์นะครับพอออกหก เก้า ศูนย์ อ่ะศูนย์มาที่หลักหน่วยเอาเฉพาะหลักสิบฮะก็คือเลขเก้า สิบบนครับเก้า ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อกันงวดที่สองฮะ เมื่อสองสูตร ที่หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สูตรที่สอง เก้า ศูนย์อ่ะช่วงกันที่เก้ากับศูนย์อีกนะครับก็มาที่เลขเก้าดอกเก้า สาม เอ้ยห้า เก้า สาม เก้าก็มาที่หลักสิบบน งวดต่อมาฮะสูตรที่หนึ่งสิบบน ได้แปด เก้าศูนย์สูตรที่สองได้ศูนย์หนึ่งอ่ะสูตรงวดนี้ชนกันตัวเดียวเลขศูนย์พอดอกห้าศูนย์สี่ก็ตัวชนฮะเลขศูนย์นะ อันนี้ชน ชนตัวเดียวงวดนี้ ศูนย์ ถูกเป็นงวดที่สาม อ่ะงวดที่สี่ฮะสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์หนึ่งสองสูตรที่สองได้เก้าศูนย์อ่ะชนกันตัวเดียวอีกฮะวันนี้ศูนย์ดอกห้าศูนย์สาม ศูนย์ ก็มาที่สิบผล ถูกเป็นงวดที่สี่ เอ๊ะมันเป็นยังไงเนี่ย ชัดๆหน่อย เอาก็ตัวมางวดที่ห้านะฮะสูตรที่หนึ่ง ได้หนึ่งสองสามสูตรที่สองได้สองกับสามเพื่อออกสามสามหกนะก็งวดนี้ชนกันสองตัวนะ มาที่เลขสาม บางงวดจะชนกันสองตัวบางงวดจะชนกัน <coughs> ตัวเดียวนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับคลิปนี้นะครับ <coughs> ยังเป็น ไข้หวัดอยู่นะครับเสียงก็ ยังไม่ค่อย <coughs> ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรสิบบนเทียบชนกันสองสูตรนะสูตรที่หนึ่งได้สอง สาม สี่สูตรที่สองได้สาม สี่อ่ะชนกันที่ สามกับสี่นะครับงวดที่ผ่านมา ชนกันที่สามกับสี่ ก็ดอกศูนย์ สี่ สามนะก็ เลขสี่ฮะ ตัวชน นะครับ มาที่หลักสิบ มาที่หลักสิบ ถูกเป็นงวดที่หกนะถูกเป็นงวดที่หก สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับหลักสิบบนเทียบกันสองสูตร นะครับสูตรที่หนึ่งวิธีทำ นำหน่วย สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งบวกก็ได้เท่าไหร่บวกเก้าคงที่ ก็จะได้หลักสิบบน นะครับ สองตัวมาหนึ่งเอ้ยสามตัวมาหนึ่งตัวสูตรที่หนึ่ง แปดบวกเก้าลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดบวกสองลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกแปด เอ้ยไม่ใช่ดิ แปดบวกเก้าลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดบวกสองลงท้ายเลขเก้าเก้าบวกเก้าคงที่ลงท้ายเลขแปดฮะ แปดบวกหนึ่งก็ได้เก้าเก้าบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์ได้แปดเก้าศูนย์ฮะสูตรสิบบนสูตรที่หนึ่ง เอามาดูสูตรสิบบนสูตรที่สองครับวิธีทำฮะ นำหลักร้อยสามตัวท้ายกันที่สองหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่ สองอีกหนึ่งครั้งนะครับบวกกันได้เท่าไหร่บวกเก้าคงที่เอาบวกกันดูเก้าอ่าศูนย์ศูนย์ก็ได้ศูนย์นะศูนย์บวกเก้า ศูนย์บวกเก้าก็ ลงท้ายเลข เก้าฮะเก้าบวกเพิ่มเป็นหนึ่งได้ศูนย์อ่างวดนี้ชนกันที่เก้ากับศูนย์นะครับสมาชิกนะพิจารณาเอานะชนกันสองตัวอีกเก้ากับศูนย์นะครับ จัดไปฮะ สูตรที่หนึ่ง แปดเก้าศูนย์สูตรที่สอง เก้าศูนย์อ่าชนกันมีชนมีเฮหรือเปล่านะพิจารณาเอาสองสูตรนะครับ <coughs> พูดง่ายๆว่าชอบจัดขัดผ่านนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง เอ้ยอันนี้ที่ลงให้นะกระดาษแผ่นเก่าก็คืออันนี้ฮะสิบ สูตรนี้นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาหนึ่ง แปดหกเจ็ดอันนี้สิบหกทับแปดทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันฮะ ชน ชนที่ เก้ากับศูนย์นะสองตัวนี้แหละฮะใครดับอย่าเพิ่งดับนะครับสิบบนนะเอามาดู อันนี้ จริงๆแล้วจะเป็นสูตรสิบบนนะครับงวดที่ผ่านมาได้เก้ากับศูนย์ผลออก ศูนย์สี่สอง อ่ะ ทีนี้เก้ากับศูนย์ก็มาที่เลขศูนย์มาจริงฮะแต่มันมาที่หลักร้อยนะพิจารณาเอานะครับ ปรับเป็นอ่ะสองตัวนี้ปรับบนปรับเป็นร้อยสิบหน่วยก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะ ปรับว่ามาได้ทุกหลักนะครับปรับให้มันเป็นมาได้ทุกหลักฮะเลขสองตัวนะครับสมาชิกนะ งวดที่จะถึงนี้ ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะ เป็นสูตรเก่านะครับอันนี้ของงวดที่ผ่านมาอันนี้ของงวดนี้วิธีทำครับนำหลักแสนหนึ่งครั้ง นะครับบวกร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับ บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่ สองหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสองครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะอ่ะบวกกันดูฮะ สี่บวกศูนย์ลงท้ายเลขสี่ สี่บวกเก้า ครับ สี่บวกเก้าลงท้ายเลขสาม สามบวกเจ็ด สามบวกเจ็ด เอาไหมฮะ โทษทีฮะสมาชิกนะโอ้ยลมดันขึ้น <laughs> ครับ พูดเยอะลมดันนะ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกเก้าลงท้ายเลขสาม สามบวกเจ็ด สามบวกเจ็ดลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดอ่ะก็ลงท้ายเลขเจ็ดนะ เจ็ดบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขแปดนะอ่ะวิ่งบนนะเจ็ดกับแปดนะวิ่งบนเจ็ดกับแปดพิจารณาเอาฮะ ชอบจัดขัดผ่านทีนี้เจ็ดกับแปดเนี่ยมันไปชนกับผมที่มันไปชนที่หลักหน่วยบนผมอยู่เจ็ดกับแปดเนี่ยที่ผมลงคลิปให้ดูเมื่อวานเนี่ยมันเป็นสูตรเก่านะฮะ เจ็ดกับแปดเนี่ยนะมันเป็นสูตรเก่าที่ผมให้ดูเมื่อวานเนี่ยมันไปชน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันชนกับสูตรนี้พอดีเลยนะเนี่ยฮะเจ็ดกับแปด เนี่ย แต่อันนี้มันเป็นสูตร วิ่งบนนะครับอันนี้เจ็ดกับแปดนี่เนี่ยวิธีถามอันนี้ก็คือหลักหน่วยโดยเฉพาะ หน่วยบนนะครับแต่อันนี้เป็นวิ่งบนนะครับเจ็ดกับแปดชนกันแล้วเจ็ดกับแปดนะครับฉะนั้นถ้ามาก็เจ็ดกับแปดไปวางไว้ที่หลักหน่วยก็แล้วกันนะสมาชิกนะอ่ะ เจ็ดกับแปดจับไว้ให้มันมั่นนะ เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดแล้วก็สูตร <coughs> แม่นขั้นเทพผมเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรแม่นขั้นเทพนี้เก้าศูนย์หนึ่ง ฉะนั้นเอาเก้าศูนย์หนึ่งมาจับกับเจ็ดแปดนะครับ เมื่อประจำวันที่สิบหกทับแปดทับหกเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นสูตรหลักสิบนะฮะสูตรหลักสิบมันจะไปชนที่แม่นขั้นเทพที่เก้ากับศูนย์ฉะนั้นเอาเก้ากับศูนย์เนี่ยมาจับกับเจ็ดกับแปด ก็จะได้นะครับ เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดอ่าตามนี้เลยนะครับสมาชิกนะ นี่ฮะ แต่ คลิปนี้เน้นไปที่หลักสิบก็คือสูตรนี้นะครับเก้า กับศูนย์นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ